นี่คือสรุปประเด็นสำคัญเกี่ยวกับวิธีปลดหนี้ครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องใช้เงินเก็บของตัวเองเลย คือเรื่องนี้เนี่ยเขาชี้ให้เห็นกลยุทธ์ที่ใช้เครดิต ทักษะ แล้วก็การเจรจาเข้ามาเป็นเครื่องมือแทนเงินสดเลยนะครับ เพื่อจัดการหนี้เก่าแล้วก็สร้างรายได้ใหม่ไปพร้อม ๆ กัน อย่างแรกเลยนะครับ คือการใช้เครื่องมือทางการเงินต่างๆ หรือโครงการของรัฐเข้ามาช่วย คุณลองนึกภาพตามนะ เราสามารถรวมหนี้บัตรเครดิตหลาย ๆ ใบที่ดอกเบี้ยแพง ๆ เนี่ย ให้มาเป็นเงินกู้ก้อนใหม่ก้อนเดียวจากธนาคาร ที่ดอกเบี้ยมันถูกกว่ากันเยอะเลย หรือถ้าใครที่เป็นหนี้เสียไปแล้วนะครับ ก็มีโครงการคลินิกแก้หนี้ของรัฐ ที่เขาจะช่วยรวมหนี้ให้ แถมลดดอกเบี้ยเหลือแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยืดเวลาผ่อนได้นานถึง สิบ ปีเลยนะ ต่อมาพอเราจัดการฝั่งหนี้เก่าได้แล้ว ก็ถึงเวลาสร้างรายได้เสริมแบบที่ไม่ต้องลงทุน หรือที่เขาเรียกกันว่าจับเสือมือเปล่า อย่างเช่น การเป็นนายหน้า Affiliate ให้กับพวก TikTok Shopee Lazada คือเราไม่ต้องสต็อกของเองเลย แค่ทำคลิปรีวิวสั้นๆ หรือแปะลิงก์สินค้า พอมีคนซื้อเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นแล้ว ง่ายๆเลย หรือแค่ลองดูของในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้ว เอาไปขายใน Facebook Marketplace ก็เปลี่ยนของเป็นเงินสดได้ทันทีเลยครับ และสุดท้ายนะครับ หัวใจที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเจรจาต่อรอง ย้ำเลยนะครับว่าอย่าหนีเจ้าหนี้เด็ดขาด แต่ให้เดินหน้าเข้าไปคุยเลย เพื่อขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ มันมีเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่า haircut นะครับ คือการเข้าไปเจรจาขอลดหนี้ตรงๆเลย ซึ่งถ้าเราหาเงินก้อนมาปิดได้ในครั้งเดียวเนี่ย บางทีอาจจะได้ส่วนลดถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ดังนั้นหัวใจของการปลดหนี้มันเลยไม่ใช่แค่การหาเงินมาจ่ายคืนครับ แต่มันคือการบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด สร้างช่องทางรายได้เพิ่ม แล้วก็กล้าที่จะเจรจาเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด